มาดิครับรอเธอจะพอดีก็มาสิคะรอเธออยู่ตรงนี้เข้ามาที่ฉันจะกอดจะรักเธอไปตลอด ตลอดชีวิตก็มาก็มาดิครับรอเธอจะพอดีก็มาดิวะรอเธออยู่ตรงนี้มา
อ้าวสอน มาทำอะไรเนี่ย
อ๋อ พอดี ผมเอาออเดอร์ที่ผิดพลาดมาให้อะครับ อันนี้แก้ไขแล้วฮะ
อ๋อก็นึกว่าอะไร เฮ้ย มองหาใครเนี่ย
อ๋อ เปล่าครับ ยังไง ผมขอโทษด้วยนะครับสำหรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น
ไม่เป็นไรยังดีนะที่ตรวจสอบก่อนอะยังไม่มีอะไรเสียหายมาก
ครับ
ขอบใจนะ
ฮัลโหลครับพี่ อ๋อได้ครับ เดี๋ยวผมไปเอาเอกสารแล้วก็ขอเช็คสต็อกแป๊บนึงครับพี่ ได้ครับเสร็จแล้วเดี๋ยวลงไปครับ ครับ
กูจับมึงได้แล้ว
พี่สอน ปล่อย
มึงไม่คิดถึงกูบ้างเหรอ
ไม่อ่ะ
แต่กูคิดถึงมึงนะเว้ย
ผมไม่คิดถึงพี่
มึงโกหก
ถ้าผมคิดถึงพี่จริงอ่ะ ผมก็กลับไปหาพี่นานแล้ว
มึงก็หันมาคุยกับกูดีๆดิ
ผมบอกพี่ชัดเจนแล้วนะ ว่าผมไม่อยากเจอหน้าพี่ ไม่อยากคุยกับพี่ แล้วก็ ไม่อยากยุ่งกับพี่แล้วอะ
แต่กูอยากยุ่ง มึงจะไม่คิดถึงกูก็ได้นะ แต่กูคิดถึงมึง กูขอโทษที่ ทำให้มึงโกรธเรื่องครั้งก่อนนะ กู กูไม่คิดว่ามึงจะเสียใจอ่ะ กูไม่ได้ตั้งใจ
พี่ก็ไม่เคยตั้งใจทำอะไรอยู่แล้วปะวะ
กูต้องทำยังไงให้มึงหายโกรธวะ มึงก็รู้ ว่ากูง้อใครไม่เป็นน่ะ กูพยายามแล้วนะจวิน ตลอดเวลาที่มึงหนีกูไปอ่ะ กูพยายามตามหามึง ถ้ามึงโกรธที่กูมาหามึงช้า กูขอโทษ แต่กูพยายามทุกทางแล้วนะเว้ย แต่ไอ้ไทยมันก็ไม่ช่วยกูเลยอะ ไม่มีใครอยู่ข้างกูเลยอะ ไอ้วินอะ ก็ไม่พูดถึงมึงเลยเว้ย ขนาดไอ้เฮียแชมป์อะ มันยังไม่รู้อะไรเลย เพราะไอ้ไทยไม่บอกเฮียอะไรแม่งเลยเว้ย กูชอบมึงนะเว้ยจวิน
พี่จำไม่ได้จริงเหรอ ที่พี่คุยกับพี่นูอ่ะ พี่บอกไม่มีทางจะมาชอบผม จำไม่ได้จริงเหรอ หรือพี่ไม่เคยพูดเลย
มึงไปรู้อะไรมาอีก มึงพูดมาให้หมด กูจะได้เคลียร์กับมึงวันนี้ทีเดียว ตอนนั้นกูพูดกับไอ้นูไง แต่ตอนนี้กูพูดกับมึงอะ
ผมขอเชื่อ ในสิ่งที่ผมได้ยินครั้งแรกดีกว่าพี่
มึงจะไปไหนอะ กูยังพูดไม่จบเลย
ผมจะไปทำงาน ถ้าพี่ไม่ทำ มันก็เรื่องของพี่แล้ว
มึงมันดื้อจวิน กูจะมาเคลียร์กับมึงดีๆอ่ะ มึงก็ไม่เอา มึงไม่เอาไอ้เหี้ยอะไรสักอย่าง มึงต้องการอะไรกันแน่วะ กูบอกชอบมึง มึงก็ไม่เชื่อกูอ่ะ
ก็ผมบอกพี่ไปแล้วว่าเราจะไม่ยุ่งกันอีก ปล่อย พี่ทำไม่ได้ปะล่ะ
ไม่ยุ่งกันแม้แต่ คำว่าพี่น้องเหรอวะ
ใช่
มึงจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม มึงจะตัดใจให้ได้เลยใช่ไหม แล้วกูจะตามมึงอย่างนี้แหละ
จะตามอะไรอีกวะพี่
ก็ตามจีบมึงไง
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับพี่ยิ้ม สอนเองนะครับ เมื่อกี้ไอ้จวินมันคุยธุระกับผมอยู่ครับ แต่เดี๋ยวมันจะไปหาพี่แล้ว ผมขอโทษด้วยนะครับ ต่อไปนี้มึงห้ามบล็อกเบอร์กู ห้ามบล็อกไลน์ มึงจะไม่รับ ไม่อ่าน ไม่เป็นไร
พี่ แม่ง
เดี๋ยวพรุ่งนี้กูมาหาใหม่ อยากกินอะไรปะ เดี๋ยวกูซื้อมาฝาก
ครับเฮียไทย
ไอ้สอนมันเจอจุ้นแล้วใช่ไหม เป็นไงบ้าง มันทำอะไรจุ้นหรือเปล่า
เออ ไม่ได้ทำอะไรนะเฮีย แต่ว่าที่สอนเขาบอกชอบผมอะ
แล้วเราว่าไงอะ
ผมไม่เชื่อเฮีย เฮียจะให้ผมเชื่อคนอย่างพี่สอนเหรอ เออเฮีย ผมควรทำไงดีอะ
ถ้าเป็นเรื่องนี้เฮียคงช่วยไม่ได้ มันคงต้องแล้วแต่ความรู้สึกจุ้นแล้วล่ะ
ผมกลัวเฮีย พี่สอนแม่งน่ากลัว
มันน่ากลัวก็จริง แต่ลึกๆจุ้ยก็อยากเปิดใจมันใช่ไหมล่ะ
เอาจริงๆเฮีย ถ้าผมตัดใจได้ผมตัดใจไปนานแล้ว
ถ้างั้น ลองให้โอกาสมันพิสูจน์ตัวเองดูไหม จุ้นจะได้รู้ด้วยความรู้สึกที่แท้จริงมันคืออะไร จริงๆแล้วจุ้นแค่ชอบไอ้สอนที่ มันเป็นไอ้สอน หรือว่าแค่ชอบเซ็กของมัน
โอเคครับเฮีย ขอบคุณครับ
จิ้นอ่ะเขารู้งานแล้วเด็กมันหัวไวเดี๋ยวพี่ให้จิ้นพาไปนะ จิ้นเดี๋ยวพาคุณสองไปเช็คสต็อกทางนู้นหน่อยนะ เอ่อพอดีเขาเร่งมา คุณสอนเขาเลยต้องลงมาดูเองเลย ฝากด้วยนะ
เชิญครับ คุณสอน
ปกติมึงกินข้าวที่ไหน อาหารที่อร่อยปะ กูไม่เคยกิน เห็นเขาบอกว่า ร้านข้าวแกงท้ายซอยโรงงานอร่อย ไปกินกันปะ
อืมเอกสาร รีบตรวจด้วยผมจะได้ไปทำงานอย่างอื่น
ที่บ้านโคตรเหงาเลยตอนไม่มีมึงอะ มึงกลับไปอยู่กับกูได้ปะวะ มึงจะฝึกงานที่นี่ต่อก็ได้นะเว้ย เดี๋ยวกูมาส่ง แล้วเดี๋ยวตอนเย็นกูมารับ กูขอแค่ มึงกลับไปอยู่กับกูได้ปะวะ ไอ้นูส่งตุ๊กตามาให้แล้วนุ้ย มันรอมันกลับไปตั้งชื่อให้มันอยู่เลย กูโคตรคิดถึงมึงเลย เกือบสองสัปดาห์ที่ไม่อยู่กับมึงมันก็นานมากพอเลยเว้ยจวิน กลับไปเป็นจวินของกูได้ปะวะ
ผม ไปเป็นของพี่ตอนไหน
ก็ตั้งแต่ตอนที่กูอยากให้มึงเป็นอะ
ขอบคุณครับพี่
ไม่เอาของคุณเฉยๆดิ เอาอย่างอื่นด้วยอะ
จะรักเธอไปตลอด ตลอดชีวิตก็มาก็มาดีครับ